สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องคุณหมี Channel นะครับมาอีกแล้วครับผมวันนี้มากันกับการทำอะไรครับอุปกรณ์เยอะแยะครับวันนี้ผมมานี่ครับทำไวน์อีกแล้วครับดูครับปกติจะเป็นไวน์พวกผลไม้ใช่ไหมครับแต่ห่างหายจากการทำไวน์มาหลายสิบปีนะครับวันนี้เราจะมาทำไวน์องุ่น <laughs> แต่ว่าองุ่นเราไม่มีนะครับเราได้นี่ครับน้ำองุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับน้ำผลไม้น้ำองุ่นสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับเตรียมอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับไวน์บ้านๆของช่องคุณหมี Channel ทำนะครับก็จะมีนี่แหละครับน้ำต้มสุกไว้ก่อนนะครับน้ำร้อนนั่นแหละครับเพื่อจะฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะครับก็เราก็จะมีน้ำนี่ครับน้ำต้มสุกให้ร้อนๆเลยแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับเราใช้น้ำตาลทรายนะครับ ทรายขาวตอนนี้ใช้สามกิโลครับแล้วก็จะมีนี่ครับล็อกอากาศนะครับ ยีสต์นะครับทำขนมปังนะครับหรือว่าใช้เป็นยีสต์โดยตรงจากการทำไวน์ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมหาซื้อแบบนี้ได้ก็คือปกติก็จะใช้ยีสต์แบบนี้ต่อไปก็จะเป็นถังที่เอาไว้หมักนะครับตัวนี้ก็บรรจุได้ประมาณสักยี่สิบลิตรนะครับเป็นถังที่เราเจาะรูไว้นะครับเจาะรูไว้เพื่อจะใส่ airlock นะครับแล้วก็ถังที่มีฝานะครับที่เราจะเอาหมักไว้นะครับเออท่านใดสะดวกเป็นถังไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นถังพลาสติกนะครับเออใครสะดวกแบบไหนก็ใช้ถังแบบนั้นนะครับแต่ส่วนผมก็จะถังแบบนี้โอ้โหที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับน้ำผลไม้คั้นสดนะครับน้ำองุ่นสกัดเข้มข้นนะครับองุ่นนะครับก็เป็นพีโนนัวด้วยนะครับในความพิเศษขององุ่นตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์พีโนนัวนะครับเอาไว้ทำไวน์แดงโดยตรงนะครับที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับในนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีลิงก์สั่งซื้อให้นะครับอันนี้จะมีขายทาง Shopee ด้วยนะครับเป็นเป็นลิตรนะครับหรือว่าสามารถไปสั่งซื้อได้ครับกะลอนนี้หนึ่งหนึ่งลิตรนี่ประมาณหกร้อยบาทครับแล้วก็จะมีของเราจะมีสองตัวนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำองุ่นแดงแต่ก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นองุ่นตัวนี้ก็เป็นเหมือนองุ่นขาวเนาะมัสคัตนะครับมัสคัตที่เป็นองุ่นคนละสายพันธุ์เนาะแต่ก็สามารถเอาไว้ทำไวน์ได้เหมือนกันครับแต่วันนี้เราจะมาจัดตัวเด็ดเลยครับเป็นองุ่นพิโนนัวนะครับที่ไว้ทำไวน์แดงโดยตรงเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับว่าองุ่นของเราเนี่ยที่มาเป็นขวดอย่างเงี้ยจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับโอเคไป let's go ครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูอัตราส่วนที่เราจะใช้กันนะครับวันนี้ปกติเราจะใช้น้ำยี่สิบลิตรนะครับแต่วันนี้Jamagoนะครับเป็นผลไม้เข้มข้นเราอยากจะได้ความหวานความเปรี้ยวแบบเต็มสูบนะครับวันนี้แต่ว่าในตัวของ น้ำผลไม้พวกนี้ก็จะมีความหวานอยู่แล้วครับปกติเราจะใช้น้ำตาลสามกิโลนะครับแต่เราจะใช้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับวันนี้เราอยากได้หวานมากเราก็ใส่ไปเลยครับสองกิโลก็ได้เนาะแล้วแต่นะครับความชอบของแต่ละคนนะครับอ่ะเราก็ต้มน้ำให้ร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะครับน้ำตาลที่เราใช้เนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันละลายนะครับตอนหมักน้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราต้มไปแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลไปเลยนี่เห็นไหมเอ่อบางคนก็อาจจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าไวน์พวกนี้จะมีความหวานในตัวนะครับแต่ในสูตรที่ช่องคุณหมีทำนะครับก็จะเป็นสูตรหวานแสบไส้แสบพุงกันนะครับ เพื่อที่จะได้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งโลนะครับก็เห็นว่าข้างล่างนี่กำลังพุดๆเลยนะครับแล้วก็คนหน่อยที่เราใส่น้ำตาลน้ำตาลเยอะนะครับเพื่อความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะครับพอเรายีสต์เนี่ยไปกินน้ำตาลครับมันจะเกิดแอลกอฮอล์เยอะนะครับบางคนไม่ได้ชอบแอลกอฮอล์แรงมากครับก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะก็ได้ครับให้ละลายกับน้ำครับ กิโลครึ่งนะครับน้ำตาลนะครับเพื่อให้เกิดความหวานนะครับเพื่อที่จะไป mix กับน้ำองุ่นแดงเราได้นะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับคนจนกว่าน้ำตาลเราจะละลายนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันร้อนกำลังได้ที่เอาแค่ให้ละลายน้ำตาลได้พอนะครับไม่ต้องถึงกับร้อนเดือดมากเพราะว่าองุ่นตัวนี้เราจะไม่ให้โดนน้ำร้อนให้มันร้อนมากเกินนะครับ น้ำตาลเราก็เริ่มละลายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราสามารถชิมน้ำเราได้นะครับว่ามีความหวานมากน้อยขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้เราจะใส่ผลไม้ที่เราสดอะเอามาด้วยนะครับแต่ตอนนี้เป็นผลไม้คั้นสดอย่างเงี้ยต้มเหมือนละลายเป็นน้ำตาลก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำที่น้ำตาลละลายครับและให้อุ่นลงกว่านี้นิดนึงครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกับไวน์ของเราโดยตรงเลยนะครับปกติถ้าคนจะไม่ต้มน้ำนี้ก็ได้นะครับใช้เป็นน้ำน้ำขวดอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้เลยแต่ผมต้องการให้มันสะอาดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเราก็จะ ทำการต้มไว้ก่อนนะครับโอเค น้ำเปล่ายังหอมหวานได้ครับ มันจะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมครับ หวานหวานหน่อยเรารู้สึกว่าผมว่าน้ำอันนี้มันหวานพอแล้วนะครับน้ำตาลเราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะทำการปลุกยีสต์ไว้รอก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่จะให้ยีสต์เนี่ยเราดูว่ายีสต์ทำงานไหมนะครับแล้วก็จะค่อยเอามาใช้กับน้ำองุ่นของเรานะครับถ้ายีสต์เราไม่สามารถทำงานได้หรือยีสต์เราตายเนี่ยเราอาจจะให้ระยะระยะเวลาในการหมักเรานานขึ้นนะครับหรืออาจจะเสียได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ปลุกยีสต์ก่อนนะครับ ขั้นตอนการปลุกยีสต์นะครับผมก็จะใส่น้ำแล้วก็น้ำตาลนะครับเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำตาลเนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับยีสต์นะครับเพื่อให้การละลายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเทใส่ไปก่อนนะครับใส่ถ้วยไปเลย น้ำตาลกับน้ำเนาะยีสต์ที่เราใช้นะครับก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนพูนๆนะครับพูนนะครับเราก็เทใส่ไปเลยนี่นี่การปลุกยีสต์นะครับส่วนที่เหลือเราก็ควรจะปิดปากถุงให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ลมเข้านะครับถามว่าทำไมเราต้องปลุกยีสต์นะครับ ถ้าบางทีเนี่ยยีสต์เก่าที่เรามีเงี้ยครับ มันจะทำให้ ยีสต์ตายนะครับหรือว่ามันเหมือนแบบว่ายีสต์บางตัวเนี่ย คุณภาพมันไม่ได้นะครับแล้วมันจะทำให้ไวน์เรานะไม่เกิดแอลกอฮอล์นะครับแต่นี้เดี๋ยวเราจะลองทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับ มีการปลุกยีสต์เนาะ ครับขั้นตอนนี้เราก็หลังจากรอให้ยีสต์เราตื่นนะครับเราก็เพื่อมันคลายร้อนนะครับใครมีถังใหญ่ๆก็เอาไปแช่ไว้ก่อนก็ได้นะครับอาจจะรอตรงนี้นะครับให้มันเป็นอุณหภูมิห้องนะครับเราค่อยเอา ผลไม้เรามาใส่นะครับเราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับจากที่เราได้พักน้ำตาลไว้นะครับกับน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำร้อนนะครับกลายเป็นน้ำอุ่นเริ่มจะอุณหภูมิปกติแล้วนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำข้างนอกเป็นการช่วยคลายร้อนด้วยเรามาดูยีสต์กันดีกว่าครับที่เราปลูกไว้เนี่ยมันมีปฏิกิริยาหน้าตาแบบไหนนะครับที่ถึงจะใช้ได้อะ นี่ครับยีสต์ที่เราใส่ไปนะครับเนี่ยมันจะเกิดเป็นฟองอย่างนี้ครับแสดงว่ายีสต์เราเนี่ยทำงานนะครับใช้ได้อย่างเงี้ยก็ ถือว่ายีสต์ที่เราใช้เนี่ยสามารถเอาไปหมักไวน์ได้แต่ส่วนใครที่มียีสต์อยู่ที่บ้านนะครับยีสต์เราเนี่ยพอเรามาใส่น้ำตาลแล้วใส่น้ำแล้วไม่เกิดฟองแบบนี้คือใช้ไม่ได้นะครับเราต้องซื้อใหม่นะครับเพราะว่ายีสต์เนี่ยเขาสามารถตายได้ ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานครับเดี๋ยวฟองก็จะขึ้นเรื่อยๆครับนี่คือยีสต์ยีสต์ที่สามารถใช้ได้นะครับนี่เห็นไหมที่เราคนมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยเขาทำปฏิกิริยาแล้วครับเกิดเป็นฟองแล้วใครที่ว่ามั่นใจว่ายีสต์เราใหม่เงี้ยเราไม่ต้องทำขั้นตอนการปลุกยีสต์นี้ก็ได้ครับใส่พร้อมกับตอนหมักก็ได้เนาะผลไม้ของเรานะครับก็คือองุ่นนะครับจาก Jamago เนี่ยเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะใส่ไปเลยนะครับในนี้เพราะว่าน้ำเราเนี่ยใช้ได้แล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆอุณหภูมิห้องแล้วนะเพราะเรารอทิ้งเวลาไว้นานแล้วอันนี้เราแช่เย็นไว้นะครับนี่ไฮไลท์ของเรานะครับ ก็จะดูนะครับเสียงหวานเจี๊ยบเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่ครับผลิตภัณฑ์ปิดฟงปิดฝามาอย่างดีนะครับแล้วหอมองุ่นมากเลยครับเข้มข้นเลยเนี่ย หอมองุ่นนะครับเข้มข้นกันเลย นี่ครับองุ่น เข้มข้นนะครับ มันต้องสืบนะครับว่าไวน์สีไวน์เราจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่เป็นไงครับ โอ้ย องุ่นนี้เราเพิ่งใส่ไปแค่ กระบวยเดียวนะครับโอ้โห น้ำเราก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับ นี่ครับ ข้อดีของการที่เราใช้องุ่นแบบนี้ครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปกรองนะครับ ผลไม้ที่เราทำเงี้ยเราต้องไปกรองกากกรองอะไรออกนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยครับนี่ก็กระบวยที่สองครับดูว่าสีจะ เข้มข้นขึ้นหรือเปล่านะครับนี่เป็นไง อืม สีเริ่มมาครับ นี่ก็สีจากธรรมชาตินะครับ เราไม่ต้องกรองเลยครับนี่เรา สามารถหมักไปได้ทั้งกับอันนี้เลยนี่ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใส่ให้หมดขวดเลยแล้วกันเนาะเพื่อจะดูว่าสีมันอะจะสวยขึ้นหรือเปล่านะครับ เอ้ยโหดูดิครับ สีน่าจัวมาก นะครับ มาใช้เกลี้ยงเลยนะครับ อืม เรื่องสีนี้ผมว่าผมให้คะแนนได้เต็มสิบเลยนะครับเพราะสีสวยมากเลยนะ รสชาติเดี๋ยวเราต้องลองดูกันนะครับแต่ไม่มีกากไม่มีอะไรเลยดูดิหอมมากใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเข้าถังแล้วเนาะเพื่อจะใส่ยีสต์แต่ตอนนี้ยีสต์เราก็เนี่ยครับเราทิ้งไว้ยิ่งทิ้งนานครับยีสต์ยิ่งแบบยิ่งกระจายออกมาเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือเนี่ยใช้ได้เลยนะครับคนที่ปลูกยีสต์ต้องดูอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราใส่เนี่ยเกิดแอลกอฮอล์แน่นอนครับแต่ถ้าเราไม่ไม่การปลูกยีสต์เนี่ยเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ายีสต์ที่เราใช้นะครับตายหรือเปล่าเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาถังมาแล้วตัวนี้ก็คือน้ำเนี่ยเขาไม่ร้อนเลยนะครับเขาคือเป็นอุณหภูมิปกติแล้วเนาะ สีสวย สีนี่โคตรสวยเลยครับ วาย โอเคเดี๋ยวเราเอาถังมาใส่ก่อนๆดีกว่านะครับ หอม <laughs> ครับนี่ครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับทำไมผมถึงให้ปลูกยีสต์ไว้ก่อนนะครับนี่เราจะได้รู้แล้วครับว่า ยีสต์เราเนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับเกิดฟองเต็มเลยเห็นไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียดายของครับบางทียีสต์มันตายหรือเกิดการรั่วมาในถุงเงี้ยเราไม่รู้เนาะแต่ใช้ได้แน่นอนครับเกิดเป็นไวน์แน่อ่ะลุยครับเราจะใส่ไปแล้วนะครับกับหนึ่งช้อนของเรานะครับจากไวน์ของเราครับเทไปเลยนี่ครับอือหือครับ จะสร้างเผ่าพันธุ์ให้พ่อนะลูกเอ้ย <laughs> นี่ครับ จะลงไปแล้ว ตอนนี้ยีสต์เขาก็จะไปทำปฏิกิริยาไปกินพวกน้ำตาลพวกอะไรพวกนี้ให้เกิดแอลกอฮอล์ให้กับเรานะครับก็ระยะเวลาในการหมักตัวนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันครับเดี๋ยวผมจะคอยดูเรื่อยๆนะครับเจ็ดวันว่ารสชาติแอลกอฮอล์ที่ต้องการเนี่ยพอไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เนาะไวน์บ้านๆนะครับช่องคุณหมี Channel นะครับไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสมากนะครับ พอที่จะทำได้กินได้ก็โอเคแล้วนะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะวันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Jamago นะครับสกัดองุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่ามีรสชาติดีแล้วก็กลิ่นหอมด้วยครับผมว่าโอเคแน่เลยเดี๋ยวต้องไปลองพิสูจน์กันว่าใน สิบสี่ วันข้างหน้าไวน์ของเราเนี่ยจะได้เรื่องอร่อยไหมเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูว่ามันแจ่มอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันอร่อยไหมเหมือนผลไม้ที่ผมทำไหมครับหรือว่าอร่อยกว่าอ่ะถ้าใครที่กำลังทำอยู่นะครับหรือว่ามีปัญหาตอนไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการปิดนะครับเราเดี๋ยวเพิ่งพูดพร่ำทำเพลงกันมากครับนี่เราก็จะอุดเหมือนเดิมเนี่ยยีสต์แล้วไปทำงานแล้ว เราจะปิดฝานะครับ เราก็จะมี air lock สำหรับที่จะล็อกอากาศไว้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะมี air lock แบบไหนนะครับที่สามารถหาได้นะครับครับเราก็จะล็อกอากาศไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะให้แรงดันนะครับ พวกแก๊สต่างๆเนี่ยดันออกมาดันจากข้างในออกไปข้างนอกนะครับข้างนอกไม่สามารถดันอากาศเข้ามาได้ครับก็จะมีระดับน้ำแม็กมินนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาน้ำใส่ก่อนนะครับ ครับนี่ก็ขั้นตอนที่เราใส่ air lock ครับใส่น้ำไปแล้วเนาะแล้วก็รอให้อากาศมันดันนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนการหมักแล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างๆของการหมักไวน์นะครับก็ถ้าใครนะครับสนใจนะครับก็ลองไปหาสั่งซื้อได้นะครับใน Shopee นะครับก็จะปีใหม่เลยนะครับใครอยากจะลองเอาไปทำกินก็ต้องรีบๆหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันวันข้างหน้าครับวันชิมกันเลยเจอกันครับผมสวัสดีครับ <laughs> ไปลูกไปอยู่กับพ่อต้องไปหาที่เก็บมืดๆนะครับอย่าให้แสงสว่างโดนมากเกินไปยีสต์อาจจะตายได้โอ้โหลูกผมตัวหนักเหมือนกันเนาะก็ไม่ควรเอาไป ที่สว่างเกินไปเนาะเพื่อหมักแล้วก็รอดูครับหนึ่งวันสองวันแรกเนี่ยก็จะมีพวกฟองอากาศมากขึ้นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับพวกนี้คือปฏิกิริยาของยีสต์เพื่อกินน้ำตาลให้เกิดแอลกอฮอล์เนาะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงชิมก็แล้วกันนะครับไปบ๊ายบาย Let's go. ครับ นี่เป็นวันที่สองนะครับที่ เราทำการหมักไวน์ครับจะเห็นได้ว่ามันจะมืดนิดนึงนะครับเพราะเราไว้ในห้องเก็บของของเรานะครับนี่ครับดู สังเกตครับคือยีสต์กำลังทำปฏิกิริยากับตัวไวน์แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมานี่นะครับ เห็นไหม แสดงว่ายีสต์เราเนี่ยถือว่าโอเคทำงานได้ดี ที่เราต้องใช้ไฟฉายส่องเพราะว่ามันเราเก็บไว้ในห้องที่ไม่มีแสงเยอะนะครับ ตัว airlock เราก็ทำงานอยู่นะครับ ก็คือดันอากาศก็สังเกตถังได้ว่ากดถังแล้วถังมันจะไม่มีความแข็งเหมือนแบบว่ามันจะระเบิดเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูอีกทีวันนู้นเลย วันที่ไวน์เราไม่ไม่ขึ้นฟองแบบนี้แล้วนะครับ นี่เพิ่งวันแรกครับ ถ้าใครทำแล้วเกิดขึ้นฟองแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ แสดงว่ายีสต์ทำงานทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารออีกเจ็ดวันนะครับ รอยีสต์ตก แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเราค่อยมาน็อกยีสต์กันนะครับ โอเค ปะมืดหน่อยห้องนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าครับก็ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ครบวันที่เราหมักไวน์สิบสี่วันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะทำการนะครับ ย้ายไวน์ที่หมักไว้สิบสี่วันนะครับ เพื่อจะมาน็อกยีสต์นะครับ วิธีน็อกยีสต์ก็มีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีของผมนะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่น็อกยีสต์แบบใหม่นะครับ ที่ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ทำมาครับ ผมจะน็อกยีสต์โดยการใส่ในถังนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำตาลเนี่ยเพิ่มความหวานไปด้วย แล้วก็จะไปน็อกในช่องฟิตนะครับที่เย็นจนให้เป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการน็อกยีสต์แบบใหม่ของผมนะครับ การเอาน้ำหมักของเรา สิบสี่ วันที่ยีสต์กำลังจะตายนะครับ เอามาใส่ถังแล้วก็น้ำตาลรองก้นครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ผมก็ใส่ยางเพื่อจะดูดน้ำเข้ามาในถังนะครับ ก็คือใส่ยางเนี่ยผมต้มน้ำร้อนไปแล้วฆ่าเชื้อโรคไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลใส่ถังกันเลยครับ ถังละครึ่งโล เพราะว่าผมชอบให้มันหวานหน่อย แต่จริงๆในถังเราก็เห็นได้ว่านะครับว่ายีสต์ที่ว่าเป็นฟองอากาศที่เราเคยดูเมื่อวันสองวันแรกครับ มันจะเกิดฟองมากมายครับ แต่ตอนนี้ฟองมันเริ่มจะหมดแล้วครับ มันก็เริ่มไม่มีแล้วยีสต์กำลังจะหยุดทำงาน แต่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะตายทีเดียวหมดนะครับ เราต้องทำการน็อกยีสต์มัน แต่ละครั้งก็อาจจะน็อกยีสต์ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละคนก็เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาน็อกยีสต์โดยการแช่ฟิตให้มันเย็นเลย ขั้นตอนนี้ใครชิมน้ำก่อนก็ได้ว่าให้มันหวานอย่างที่เราต้องการนะครับ เราสังเกตได้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเริ่มมาแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์ไม่เริ่มหรอกมาแล้วอะเราจะใส่น้ำตาลไปประมาณครึ่งโล เฮ้ยก็ประมาณครึ่งถุงนะครับของแต่ละถัง ตอนนี้ก็มีความชำนาญแล้วผมไปใครจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับ เมื่อถ้าเราชิมแล้วว่าความหวานเราพอแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ครับแต่ผมเนี่ยเนี่ยเราก็จะได้น้ำตาลมาแล้วครับถังประมาณครึ่งกิโลนะครับ โดยประมาณเนาะตอนนี้ผมก็จะถ่ายน้ำนะครับโดยการดูดน้ำนะครับ จากถังตัวนี้ ถังที่เราหมักไว้ครับ เราก็จะเปิดตัวดันอากาศเนี่ย มันไม่ไม่ไม่ค่อยดันแล้วนะครับ อืมกินแบบบอกเลยว่าละมุดจัด <laughs> โคตรละมุดเราจะเทใส่นี้เลยก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมจะใช้วิธีการถ่ายน้ำลงมาเนาะทำไมผมถึงไม่เปิดก๊อกนะครับ เพราะข้างล่างเนี่ยมันจะมียีสต์เค้กเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะนี่นะมันจะมียีสต์เค้กเล็กๆครับเนี่ย เห็นไหม อยู่ข้างล่างคือตกตะกอนอยู่ แต่เราอะถ้าเราทำพวกกากเยอะเนี่ยมันยิ่งตกตะกอนเยอะ แต่อันเนี้ยน้ำน้ำผลไม้องุ่นเนี่ยเป็นน้ำสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราก็เลยทำให้กากเรามีไม่เยอะมาก มันก็เป็นข้อดีของแต่ละชนิดผลไม้ที่เราทำเนาะ อันนี้ขั้นตอนนี้ครับก็ใครมีตัวดูดก็ดูดไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ปากดูดไป นี่ ลงมาอีกครั้งกันนะครับ ให้ดีเราก็ สีองุ่นสวยมากครับ นี่ครับ น้ำองุ่นเราก็มาแล้วแต่ตอนนี้ยีสต์ยังไม่ตายนะครับ แต่เราจะไปน็อกยีสต์กันแต่นี้เราจะเปลี่ยนไทยมาถัง ผมจะเอาให้ให้เต็มถังเลย กลิ่นหอมมากครับบอกเลยหอมมันละมุสอือโห นี่ครับ ครับจากที่เราถ่ายน้ำจากถังลงมาเสร็จแล้วนะครับเราเห็นได้ว่านี่ครับ มันจะมีตัวยีสต์เค้กใช่ไหมครับเนี่ยสีมันจะเข้มกว่ากัน ขั้นตอนตัวเนี้ยผมจะเอาทิ้งเลยไม่เอาเลยครับเป็นยีสต์เค้กนะครับอันนี้ก็สามารถหมักได้แต่เราเอาไปหมักต่อได้แต่เราไม่เอาแล้วเราทิ้งเราก็จะได้แบบนี้มานี่ครับอันนี้หกลิตรกับอันนี้ครับประมาณสักสี่ลิตรกว่าเนาะมันจะมีน้ำตาลข้างล่างครับเราก็ค่อยๆคนน้ำตาลนะครับให้มันละลายไปเลยครับตาลมันละลายหมดก่อนนะครับแล้วผมก็จะไปน็อกด้วยน้ำแข็งนะครับในการแช่ตู้ฟิต เนี่ยน้ำตาลก็เยอะมากครับเราก็เขย่าให้น้ำตาลมัน มันออกก่อนนะครับอันเนี้ยขั้นตอนนี้ใครไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะครับแต่ที่ผมใส่ไปเนี่ยให้มันหวานนะครับจนกว่าน้ำตาลจะหมดนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปเขย่ามากก็เดี๋ยวผมค่อยๆคนไปนะครับขั้นตอนนี้น้ำตาลก็กำลังละลายแล้วก็เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลมันละลายทั้งหมดก่อนเนาะแล้วเราก็จะเข้าวิธีการน็อกยีสต์แบบกัปตันอเมริกาครับแช่แข็งมันไปเลยแล้วก็ อีกสองวันเราก็จะดูว่าน้ำแข็งมันเกิดแข็งหมดแล้วยีสต์ตายหมดเราก็จะมาลองชิมกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับนี่จะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ครับขั้นตอนต่อไปครับผมจะน็อกยีสต์ด้วยการแช่ไว้ใน ตู้เย็นนะครับนี่ ครับก็จะแช่เย็นไว้นะครับเป็นน้ำแข็งเลยให้ติดแข็งทั้งขวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันประมาณสักสามวันนะครับว่ายีสต์เราเนี่ยจะตายแล้วก็ ไวน์เราจะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งถังเลยนะครับ ในในในการที่เราใส่ถังพลาสติกนี่ครับถ้าเราใส่พวกถังแก้วหรือโหลแก้วเนี่ยจะแตกได้นะครับเพราะเราแช่เย็นแบบจนเป็นน้ำแข็งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่ยีสต์เสด็จอีเก้งไปแล้วครับแล้วก็จะเอามาชิมให้เราทุกคนดูนะครับโอเคไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ถึงวันที่เรารอคอยนะครับประธานเป็นไงครับ นี่ไวน์ที่เราหมักน็อกน้ำแข็งไว้นะครับ บอกเลยว่ายัง Amazing มาก ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะเนี่ยลองดูดิโหแข็งปัก เราจะทำการนะครับ ทดสอบไวน์นะครับ จะเห็นได้ว่าในวันที่เราอัดคลิปครับ น้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันมีการทดลองกันไปทดลองกันมานะครับ มันก็เลยหายไปนิดหน่อยครับ อืมอื้อหือกลิ่นหอมมากนะครับ สีสัน สวยงามกันเลยทีเดียว ทดสอบดูนะครับ อืม หวานฉ่ำชื่นใจมากครับ อื้อหือ โคตรอร่อย ใช้คำว่าโคตร โคตรอร่อยครับ นี่ ไม่ค่อยอวยตัวเองเลยนะครับครับ จากที่เราได้หมักคลิป เอ่อ ไวน์ตัวนี้นะครับ ไวน์องุ่นนะครับ จาก Jamago เนี่ย เราหมักไว้ สิบสี่ วันนะครับ ก็คือทำการใส่ยีสต์ไว้ สิบสี่ วัน แล้วก็เอาไปน็อกยีสต์ในการแช่แข็งให้เป็นแบบน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะครับ อีก สอง วันนะครับ นี่น้ำแข็งนะครับ จะเห็นได้ว่าได้ผลดีนะครับ โหลิ้นพันเลยครับ ซัดไปหนึ่งแก้วนะครับ เห็นได้ว่านี่ครับ มันก็มีน้ำแข็งในเนี้ย แล้วก็คือยีสต์เนี่ยจะมีจะตายนะครับ แล้วก็รสชาติไวน์เนี่ยจะหวานนุ่มนุ่มกว่าที่เคยทำมานะครับในการน็อกยีสต์แบบนี้ เพราะว่ารสชาติขององุ่นมันยังอยู่นะครับ และองุ่นตัวนี้คือดีมากๆเลยคือ มันไม่มีกากใยครับ มันเป็นน้ำอะครับ และพอเราผมมาทำไวน์เนี่ยนี่ครับเราสามารถทำนะครับ แล้วก็หาขวดที่มีจุกแบบนี้ ขวดที่มีจุกแบบนี้เปิดแล้วก็ปิดได้เลย ไม่ต้องใช้จุกไวน์ก็ได้เนาะนี่ เป็นขวดล็อกอย่างเงี้ย เราก็จะทำได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดนะครับ หรือถึงแปดขวดนะครับ ขวดแบบนี้ แล้วก็แช่เย็นกินไว้ได้เลยครับ โดยที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นครับ ยิ่งเก็บนานยิ่งอร่อยเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ เออน้ำองุ่นที่เอามาทำในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ มีทั้ง Shopee แล้วก็มีทั้ง Lazada นะครับ บอกเขาเลยว่าของเขาดีจริงๆครับ นี่โห อ่ะ ไหนๆก็พูดพร่ำทำเพลงกันมามากครับ จากที่รอคอยกันมาแสนนานนะครับ <laughs> ถึงเวลาของผมแล้วครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่พอดี เพราะว่าผมต้องการที่จะรับไวน์อร่อยๆไว้กินนะครับ ในช่วงปีใหม่เนาะ ก็บอกเลยว่าทำกินไม่ยากครับง่ายๆเนาะแล้วบอกเลยว่ากินได้จริงๆครับผมครับถ้าจัดอันดับนะครับ หนึ่งถึงสิบ ไวน์ที่ผมทำอร่อยนะครับตัวนี้ติดหนึ่งในสามแน่นอนครับแล้วก็อร่อยมากๆด้วยเนาะก็จะเป็นไวน์น้ำองุ่นสกัดแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็องุ่นที่เข้ามาทำไวน์โดยตรงนะครับโหลิ้นเลิ้นพันกันสะบัดมาแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับก็เลยต้องจัดสักหน่อยแล้วเนาะก็โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตากับสีสันที่มันเนี่ยอยู่ในขวดเนี่ยมันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ กินง่ายมากสะดวกลื่นคอปลื้ดหวานเจี๊ยบ กินแบบไม่ต้องฝืนธรรมชาติครับอร่อยถ้ามีตัวทำโซดานะครับเครื่องทำโซดาเนาะใส่ไปนี่บอกเลยว่าโห number one เลยครับยอดจริงๆครับโอ้โหลูกรักอือหือเป็นไงครับ ไวน์องุ่นถ้าใครจะไม่เอาใส่ขวดแบบนี้ไม่มีขวดนะครับก็สามารถเอาไปแช่ในตู้เย็นใน ช่องแช่ปกติได้เลยนะครับไม่ต้องไปแช่ฟิตแบบนี้เพราะว่าเราทำการน็อกยีสต์นะครับแต่ยิ่งแช่เย็นยิ่งฟิตอย่างเงี้ยโหยิ่งบอกเลยเหมือนเยลลี่อ่ะกรึบกรึบกรึบ อร่อยจริง ดิมู อืม อ่าหวานเจี๊ยบ อืม โคตรอร่อยอร่อยมากๆจริงครับคลิปนี้เนาะก็ไม่ผิดหวังครับกับ น้ำผลไม้ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไปหากับแกล้มสักนิดนึงเนาะแล้วก็อีกสักหน่อยครับบรรยากาศเย็นๆนะครับก็ช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณหมี Channel ให้ด้วยนะครับตรงนี้เลยติ๊งๆก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ แก้วนี้ อืม